วันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2559 เวลา 9 นาฬิกา นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เกียรติเป็นประธานร่วมงาน โครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชนเพื่อบรรเทาภัยแล้ง ปี 2558/59 มาตรการที่ 4 กิจกรรมปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่โครงการ
การน้อมนำหลัก ที่พระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้ก็คือการใช้หญ้าแฝกนะครับหญ้าแฝกมาป้องกันการพังทลายของตลิ่งของดินนะครับมิให้มันเคลื่อนตัวนะครับนั้นกิจกรรมวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการน้อมนำนะครับแนวทางที่พระองค์ทรงได้พระราชทานไว้คือการใช้แฝกเนี่ยนะครับมาป้องกัน
โดยมีนายสายหยุดอาบสุวรรณ เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนร่วมกิจกรรม เป็นจำนวน 150 ราย ณ คลองสังโค หมู่ที่ 4 ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน